พายแอนทีสตอรี่ค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ไหนเนี่ย พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำบางแสนนะ
เรามา
เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกัน
ข้างหลัง
ไหนนี่มีตั๋วกันหรือยัง ไปเดี๋ยวเราไปข้างในกันปะอ๋อข้างหน้าข้างหลังมีโครงกระดูกปลานะ ปลาวาฬด้วย ป้ายนี่ไงปลาวาฬนะ
เป็นปลาวาฬ
น้องพลอยบอกว่าเป็นปลาวาฬเนี่ย วาฬบูด้านะเนี่ยกระดูกเขา
ทำลูกให้ดูด้วย
ไปเลยพวกเราเนี่ยปลาการ์ตูน ไหน ไหนลูกมัน ดูลูกมันนะครับ ลูกมัน หาไม่เจอสีแดง ไหนครับไหน
ตัวเล็ก
เออ
ปลาหมึกเอาไปดูปลาหมึก
ไหนปลาหมึกปลาหมึก
ปลาหมึกนะ
ไหน
ไปดูลงปลาหมึก
ไป ไปไปดูปลาหมึก อันนี้ปลาดาว เนี่ยแมงกะพรุนตัวเล็กนะ พอมันโตแล้วอ่ะ
เกือบมองไม่เห็นเลย
เกือบมองไม่เห็น
ไม่รู้แล้ว
พอมันโตแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้
พ่อถืออันนี้หน่อยนี่
ไหนตัวใหญ่จี๊ด
แล้วเนี่ย
โอ้โห
บอกไม่เคยบอกแม่กับคุณไฟแล้วว่า
เนี่ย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  ครับ
พ่อ
ไป
อันนี้อันนี้อันนี้มาผมเลย
ไปเลยไปเลย เฮ้ยมันกระพรุนสีเขียว พีทพีทสีเขียวสีเขียว พีทบอกสวยมากเลยอ่ะ โอ้ยตื่นเต้นพีทตื่นเต้น
ตรงนี้เป็นสีแดง
โอ้โหปลาอะไรเนี่ย
นี่ตัว
เนี่ยเหมือนในการ์ตูนเลยนะ
อันนี้ตัวแก่
โห พีท ครับ ปลานิโม่พีทพีทปลานิโม่ปลานิโม่
หนูเห็นพ่อ
เอ้าโอ้โหพีท พีทแมงกะพรุนสีเนี่ย เนี่ยครับแมงกะพรุน แมงกะพรุนมีหลากสีมากเลยนะ อันเนี้ยเป็นเล็กๆนะครับพี่พลอย อ้าวเด็กๆนี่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 โอ้โหเนี่ยพอเวลาถ่ายไปพลอยดูไฟเนี้ย สวยมากเลย แป๊บแป๊บอันนี้ก็สีขาวกระพรุนสีขาว
พีทมองไม่เห็น
อืม
พ่อพีทมองไม่เห็นเลย
พีทต้องให้แม่อุ้มอ่ะแม่อุ้มพีทหน่อย
มันเกาะกันอยู่
เด็กตัวเตี้ยครับ เนี่ยมันจะมืดนิดนึงนะ
มันเกาะกันอยู่ตรงนี้
โอ้ยมันเกาะอยู่อ่ะ
เกาะติดกระจกเลย
เกาะติดกระจก
พ่อ
มันก็ตัวใหญ่
สีม่วง
โอ้เนี่ยสวยมากเลยมันไม่มีกระดูกเลยมันเปลี่ยนตามสีเลยนะ
พ่อเขาเปิด
พีทตอนนี้เป็นสีเขียวแล้ว โอ้โหดูอันใหญ่
เลยอ่ะ
เหมือนอะไรนะ
เหมือนกระตุกเลยอ่ะ
เออ
แต่อันนี้สีม่วง
เป็นสีม่วงอ้าวไปต่อไปต่อครับไปดูสีม่วงกัน โอ้ยนี่โครงกระดูกมันใช่ไหมพีท เนี่ยสีม่วงพีทพีทอันนี้สวยอ่ะ พีท โครงกระดูกว่าไข่แล้ว อันนี้อะไร อ๋อ ดูดิดูดิอันนี้สวยมากเลยอ่ะ
ตรงเทอร์โมมิเตอร์
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้มีอะไรยาวๆอ่ะ
เทอร์โมมิเตอร์ไง
ที่มันยืดๆนะ
เทอร์โมมิเตอร์มันเป็นที่วัดอุณหภูมิ
อ๋อเทอร์โมมิเตอร์วัดอุณหภูมิ พอมองไม่เห็นเนี่ยเพิ่งมาเห็นเนี่ย โห เห็นแล้วเห็นแล้ว สวยมากเลยอันเนี้ยตัวใหญ่อ่ะ ว้าว พีท โห เนี่ยตัวเนี้ยกำลังยืดยืดเลย อ่ะเด็กๆเด็กๆชอบตัวไหน พีทชอบตัวไหน อ่ะพอพีทอ่ะ อ๋อ สวยมากสวยมาก ว้าว สวยจริงๆเลยอ่ะ โอ้เด็กๆชอบอ่ะเปิดแมสก่อนเปิดแมสก่อนเปิดแมสพีทจะได้เห็นหน้าชัดๆอ่ะน้องพีทเปิดแมสหน่อยครับจะได้เห็นหน้าชัดๆจะได้เห็นหน้าชัดๆอ่าอันนี้สีฟ้าครับ เนี่ยแมงกะพรุนสีฟ้า โอ้ เนี่ยตัวอ้าวตัวกระดึบกระดึบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไหนไหนมันกระดึบกระดึบอ่ะ
พ่อตะกี้เห็นไหมมันชนกันอ่ะ
อ่าอ่า เออเขากระดึบกระดึบเฮ้ยพลอยพลอยพลอยปลาการ์ตูนครับปลาการ์ตูน โอ้
สองเลย
สวยมากสวยมากเนี่ยพ่อให้ดูภาพรวมเต็มๆสมองปะการังครับ โอ้โหพีท
อันนี้เขาไม่ได้ทำจากหินนะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยปลาตัวเนี้ย ว้าว
เพราะอันนี้เขาไม่ได้ทำจากหินนะ
สวยงามมาก พลอยพลอยจับแล้ว
พ่อดูนี่หางนางเงือก
ไหนหางนางเงือกอ้าหางนางเงือกสีส้ม โอ้ปลาจะกินเราแล้ว ไหน ไปพีทไป เนี่ยปลาม้าลายนะพีทบอก เร็วมากเลย ว่ายเร็วมาก ปลานวลจันทร์ทะเลนะครับ ว่ายเร็วมาก นี่มีปลาใหญ่ด้วย
พ่อทีนี้ มันว่ายติดกับพื้นเลย
อ่า มันติดกับพื้นเกาะหินเลย
พ่ออยากให้พ่อมาดูตรงนี้
นี่นี่นี่ปลาอะไรพลอย พลอยเนี่ยปลายักษ์ ไปไปไปดูไปดูลูก
อันนี้ปลาอะไร
เฮ้ยปลาดุกปะเนี่ย หรือว่าลูกปลาฉลามอ่ะพลอย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ลูกปลาฉลาม
คือปลาอะไรอ่ะเนี่ยมันอยู่ตรงต้นมะพร้าวนะ
อ่านให้ดูหน่อย
ปลาแขยงกอง อันนี้ปลาแขยงกองนะครับ เยอะมาก ไหนปลาส้ม <laughs> ลายสวยมากเลย ปลาข้าวเม่าน้ำลึกนะ เนี่ยปลาข้าวเม่าน้ำลึกนะครับ จะเป็นปลาสีส้ม อุ้ยปลาการ์ตูนเต็มเลยอ่ะทั้งตัวเล็กตัวใหญ่อ่ะ
เห็นแล้วหนูไม่อยาก
ไหนพีท อ่ะการ์ตูนการ์ตูนสีดำด้วยอ่ะ
พ่อชี้นกชี้นก
เอ้ยนี่หอยหรืออื่นนกเนี่ย
นก
เนี่ยการ์ตูนสีส้มอ่ะ อันนั้นนีโมตัวใหญ่ ไหนครับ
สีดำพ่อพ่อมีตัวแม่มาตัวใหญ่สุดเลยอ่ะ
สีดำ ไหนพีท พีทตัวนี้ก่อนพีท เฮ้ยเนี่ยอะไรเนี่ยปลาอะไรเนี่ย ปลากระพงหางเหลืองไปไปไปตามพี่พีทไป โหพี่พีทชี้ให้ดูเนี่ย
อันนี้คือตัวแม่นั้น
อันนี้อะไรสมองก็ปลาพีท ปะการังอะไรอย่างเงี้ย ฮะ
ดอกไม้
อ๋อดอกไม้ปะการังดอกไม้ครับ อ่านี่มีหอยนะพี่พลอยให้เห็นหอยเนี่ยจัดๆเลย โหเนี่ยปลาอะไรเนี่ย เดี๋ยวพ่อดูชื่อก่อน ปลากะลังหน้างอน ปลากะลังหน้างอนลูก โอ้โหเนี่ย ปลาอะไรเนี่ยพลอย ว้าวแย่งอาหารกัน ครับครับไปปลา อือหือปลาเยอะมากเลย อันนี้ปลาเขาอยู่ตรงเรือพังนะ
พ่อมันกิน มันกินดินได้ไงอ่ะ
อ้าวเขากินหินครับ เนี่ยมีเรือเรือพัง นี่พี่ก็ให้ดูปะการังเกาะเรือ เนี่ยเรือนะเรือล่มเลยพัง แอบอยู่ตรงเรือ เพราะว่าเป็นฝูงเลย โอ้โหไปพวกเรา โอ้โหเนี่ยมีปะการังสวยแล้วตรงเนี้ยมีปลาไหลหาวแอบอยู่เด็กๆบอกปลาไหลหาวนะ ดูอาปากโอ้โห อาปากพังงาบพังงาบเลย เนี่ย สวยมากเลยนะเวลาถ่ายปะการังออกมาแล้วเห็นมานะ
มาน้ำภาษาอังกฤษอะไรอะไรเนี่ย
อ้าว มันโผล่อ่ะพีทมันผุดโผล่มาจากทรายอ่ะ
หนูเห็นอยู่แล้ว
อ่าเห็นอยู่แล้ว
ตรงนี้ไอ้
ไหนไหนไหนไอตัวจิ๋วตัวจิ๋วโผล่จากทราย เขาเรียกอะไรอ่ะ
พ่อมันพ่อมันกำลังออกมา
อุ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันโผล่เยอะๆเลย มันเกาะโผล่มาเยอะๆเลย
ตัวนี้ออกมาแล้ว
อ่ามันมีม้าน้ำแล้วก็มีอะไรเนี่ย ปลาไหลสวนลายจุดนะเขาเรียกปลาไหลสวนลายจุด มันโผล่มา
ออกมาแล้วตัวนึงอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยพอซูมเลยพอซูมเลย
ทำไมออกมาแล้วตัวนึงอยู่ตรงนี้สองตัว
โอ้โหเนี่ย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  ซูมจ่าๆเลย
นี่เราดู พ่อมันกำลังว่ายอยู่
ใช่ใช่ใช่ลูกมันว่ายอยู่ตรงนู้น
ปลาสิงโต
เฮ้ยตัวนี้สวยอ่ะ
ปลาสิงโต
ปลานี่เท่มากเลยอ่ะปลาสิงโตเหรอ
ปลาสิงโต
อ๋อเท่มากเท่มาก ใช่ปลาสิงโตนะสวยมากเลย โหนี่พีทแอบอยู่ตรงเนี้ยปลาอะไรเนี่ย ปลาอะไรเนี่ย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  ไปแล้วมันอยู่ตรงขอนไม้ไปไปไป ไปตรงนู้นไป เมียจะเข้าไปข้างในครับเอาโผล่มาโผล่มาตรงนี้ ปลากระเบนปลากระเบน เนี่ยปะการังอ่ะเหมือนนิยายเลยอ่ะ แล้วมันมีสีอ่ะพลอย
อันนี้อะไรเนี่ย
ปิงทะเล
เป็น
อุ้ยเนี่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 ย อันนี้อะไรครับ
ปะการังหลัง
อุ้ยปะการังเท่อะ
นี่ดูปลาตัวนี้พลอย
เฮ้ยเนี่ย
ไปเลย
ปะการังหัวหมูใช่ไหม
ปลากังตรงนี้ขยับได้
ไม่ใช่มันเหมือนหางหมูก็เลยเรียก
โอ้ยแมว
ไหนไหนครับ
แมวขยับได้อ่ะ
ปะการังมันเป็น
เฮ้ยเนี่ยมันขยับได้อ่ะพีทบอกอ่ะ ใช่มีปิงทะเลพ่อถ่ายไปแล้ว
อยู่เลย
ว่าอะไร
เนี่ยเด็กๆจะเหยียบแมงกะพรุนกันอ่ะเหยียบให้ถูกนะ โอ้โหโอ้โหเหยียบให้ได้ พอเหยียบได้ป่ะโอ้โหโอ้โห เยอะมากเยอะมากอะครับเด็กๆแย่งกันเหยียบแมงกะพรุน นี่จากข้างบนนะไฟเขาส่งมาเป็นแมงกะพรุนให้เด็กๆเหยียบกัน สนุกสนานมากเลย เนี่ยเนี่ยเนี่ย อันเนี้ยก็หินปะการังสวยมากเลยนะแล้วก็ปลาเขาก็แอบอ่ะ สวัสดีปลา แอบข้างล่างอ่ะมีความสุขมากเลย เฮ้ยปะการังขยับได้เนี่ยปลานีโม่เขาแอบอยู่ในปะการังขยับได้อ่ะ
อันนี้ดอกไม้ทะเล
ใครเห็นปลานีโม่มั่งครับเนี่ย
พ่อพ่อตัวใหญ่มาก
โอ้โห ใครสามารถเห็นกุ้งล็อบสเตอร์มั่งพี่พลอยก็เห็นมานะอยู่ข้างใน ใต้ปะการังเลย ใครเห็นมั่งพีทเห็นหรือเปล่า
ขึ้นเหรอ
นี่เป็นปูนะ โน่นปู เฮ้ย
สีม่วงไม่ใช่หรอ
ปูปูปูเนี่ยปู
ปูหนีบพ่อแล้ว
เนี่ยปลาสีม่วง
ปลาอะไรอ่ะ
ไหนไหนไหน ปลาปลา เขาเรียกปลาตีนนะลูก
ปลาตีน
อืม
อ๋อ
ปลาสีม่วง
อ๋อปลาอะไรอ่ะ
นั่นนั่นโผล่มาแล้วปลาตีนปลาตีนโผล่มาแล้ว
ไม่ใช่ปลาปลาที่มันเป็นก้อนๆอ่ะ
ไหนลูก
ในอุโมงค์
อ๋อเนี่ยน่าจะคล้ายตัวเนี้ย พ่อไม่รู้ว่าตัวอะไรเนี่ย
เออน้องเพชรเห็นหัวมันแล้ว
อ่าปลาตีนออกมาแล้วปลาตีนโผล่มาแล้ว
ปลาหนวด
อ่า เนี่ยปลาอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เนี่ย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 เขาเกาะอยู่ตรงเนี้ยตัวหนึ่ง แอบอยู่นะใต้ปะการัง เออเขาเอาเปลือกหอยมาทำรังเนี่ยหดหนวดเขาดุกดิกดุกดิกเลยอ่ะ โอ้โห เอาเนี่ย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 ตัวเนี้ยคืออะไรเนี่ย เล่นน้ำ โอ้ปลานี้เท่มากเลยนะ น้องๆดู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 เล่นน้ำโอ้โห เนี่ยเท่ที่สุดแล้วที่เห็นนะ น่าจะเป็นปลาตัวนี้แหละ โอ้เท่จริงๆอ้าวว่ายมาแล้วว่ายมาแล้วว่ายมาแล้ว เออ เนี่ยปลานีโม่ตัวใหญ่นะ ไหนปลานางฟ้าครับ อูจิ๋วมากเลยปลานางฟ้าเนี่ยพลอยเขาหาเจอนะเขาแอบอยู่ตรงนี้เอง เนี่ยตรงเนี้ย
มันมีเพื่อนด้วย มี
ไหนมีเพื่อน
นี่ไงเพื่อน
เออหอยหอยหอย
นี่ด้วยพ่อ
อ๋อเนี่ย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 เขามีหนวดเนี่ยตัวอะไรก็ไม่รู้กุ้งป่ะ เนี่ยปลาเนี้ยสวยเหมือนกันเนี่ย สวยมากอ่ะเหมือนปลาการ์ตูนแต่ว่า ปลา ปากสีส้มนะหางดำ สวยจริงๆเนี่ยกุ้งสีส้มเกาะอยู่บนปะการัง
สามตัว
ใช่ใช่ใช่เออนี่นี่นี่ตรงนี้อีกอันหนึ่ง
สี่แล้วนะ
ใจหอยอ่ะ
สี่แล้ว
อ่าฮะ อันนี้เป็นเรือนะข้างในมีอะไรเนี่ยปลากระเบนไหมเนี่ย โอ้โหข้างบนก็มีปลาด้วยนะ อ่าพีทอยากลองอ่ะกระโดดเฮึบ เนี่ยมีปลากับ ปลาพี่พลอยมาดูปลากระเบนกับเรือ อ๋อ นี่มาถ่ายตรงนี้ลูกสวย
อ๋อปลากระเบน
นั่นไงปลากระเบนข้างบนมีปลาอะไรก็ เฮ้ยถ่ายตรงนี้สวยอ่ะ
ปลานีโม่สีดำๆคืออะไรอ่ะ
มันเป็นปลา
เป็นปลาการ์ตูนนะลูกนีโม่สีส้มกับสีดำ
มา
อืม
สีดำ
อ๋อสีดำสวยสวยสวย มีหอยด้วย เนี่ยเยอะเลย
อะไรอ่ะ เพราะอะไรอ่ะ
ไหนลูก น่าจะเป็นหินปะการังอะไรอย่างเงี้ย
หอยเปล่า
พลอยบอกว่าหอยฝังตัวนะ อันนี้เรือทำเหมือนเรือนะเรือล่มแล้วก็มีปลากระเบน โอ้ปลาว่ายเป็นแถวเลยเป็นระเบียบมากเลย เนี่ยเขาจะทำเป็นอย่างเงี้ย ไข่ปลาอายุยี่สิบเอ็ดวัน
ไข่อายุสิบสี่วัน
อ่าพี่พลอยอ่านได้ละสิบสี่วัน
ไข่อายุเจ็ดวัน
เจ็ดวัน
ไข่แรกเกิด
เนี่ยไข่เกิดวัน เก่งมากลูกโอ้เนี่ยปลาเยอะมากเลยนะ เนี่ยตัวใหญ่มาแล้วตัวใหญ่มาแล้วตัวใหญ่มาใกล้เราแล้ว
ทำไมว่ายช้าจัง
งำๆเลย โอ้โน่นตรงโน้นเขาก็ว่ายเป็นแถวเลยนะ
นี่เราคนไหน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้โห มันจะชนกันแล้วมันจะชนกันแล้ว
แต่ง่ามนิ้วหนูแล้วเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ย
โอ้โห เดี๋ยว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  โอ้โห ไหนครับ ครับครับครับ โอ้โหตัวใหญ่มาก โอ้ โอ้โห มันอยู่ข้างบนด้วยพีทบอกดูข้างบนดูข้างบน อ๋อปลาฉลามครับ ครับ นี่นี่นี่เนี่ย ปลากระเบนครับปลากระเบนยักษ์ ปลากระเบนไปแล้วโอ้โน่นปลาเต็มเลยนะครับตัวใหญ่มากเลย โอ้ ว่ายอยู่ข้างบน สวยงามมากเลย พีทเนี่ย โอ้โหตัวใหญ่ ไหนแมงกะพรุนครับโหลดแมงกะพรุนสอง เล็ก อ่าไหนพีทครับ อุ้มเหรอ ปลากระเบนไปแล้วพีทโอ้โหพีทเขาถ่ายกับปลาข้างหลัง อุ้มพลอยหน่อย โอ้โห เด็กๆระวังปลากระเบนกัดนะมาแล้วปลากระเบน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 มาแล้ว จับแล้วจับปลากระเบนจับปลากระเบนไปแล้ว โอ้โหพี่จับปลากระเบน โอ้โหปลากระเบนยักษ์เนี่ย ปลากระเบนยักษ์เลยครับ มาแล้วมาแล้วกระเบนยักษ์ ใช่โอ้มันจะงับพวกเราเลยอ่ะ เออปลาเยอะมากเลยนะครับ ทางออกนะ โอ้โหดูดิเรามีภาพวาดนะ เนี่ยเป็นหาด Bangsaen สมัยแต่ก่อน
น้องพลอย
อะไรนะครับ
น้องพลอยจะไปฮอลิเดย์อินแล้ว
อ่าโอเค อ้าวสำหรับวันนี้เราก็สนุกกันมากเลยนะ อย่าลืม
กดไลค์
กดแชร์กด subscribe ให้พลอยกับพีทด้วยนะ